โอเคโดนเสาเต็มๆเลย โอเคได้แล้ว โอ้
Heavy damn load.
โอเคไปวุ้ยมาอยู่แล้ววุ้ยโอ้โหโอ้เยอะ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  ไม่มีระเบิดไฟให้เล่นเลย ไปวุ้ยตัวใครตัวมัน <laughs> ขึ้นรถได้ปะวะ มาไงรถ ไป ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหหนีรอดได้ไงวะเนี่ย เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านผมมีพบเกม State of Decay ต่อนะผมเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมารับชมกันต่อนะผมก็อย่ารับไปทำภารกิจของคนคนนี้เลยนะฮะ เรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าเขาต้องการสิ่งใดนะฮะ เหมือนเขาต้องการจอยเหรอ
Way too noisy.
ว่ะไม่แน่นะ เดี๋ยวผมขอเตรียมของก็แล้วกันนะ โอเคเอายามาเรียบร้อยนะยาวิ่ง ไม่มีนี่เอางี้ละกันนะผมแล้วก็ระเบิดสักนิดนึงนะฮะ เตรียมตัวไปนะครับ ขอมันต้องมี
Is it just me, or does the base feel a bit flat
โอเค quest ของตำรวจอีกแล้วนะฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
and exposed?
นะ
I knew this old cop, Chief Jack.
ขอไปทำ quest ของคนอื่นก่อนละกัน
Could help us if he's still alive.
เอาน้ำมันไหม โอเคไม่ต้องก็ได้นะ เอาวะ ไปครับผม เอ้าเลยไม่ใช่ผิดทางโอ้โห แป้นคีย์บอร์ดปุ่มได้บาร์ก็พังอีกโอ้โหชีวิตเนาะชีวิต <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไปครับ ทางไหนดีทางนี้ทางนี้อย่าชนนะอย่ารถพัง พยายามขับแบบตั้งใจนะ เอาละด้านหน้านะผม300กว่าเมตรเนี่ย เราก็จะได้เจอแล้วนะครับผม โอเค เจ้ามีสิ่งใดให้ข้ารับใช้ ถึงบอกความปรารถนาของเจ้ามาซะ เอาขึ้นไม่ได้วะเนี่ย เอาจบเลย ต้องเข้าทางประตูแทน เอาดิ
Nothing heard that.
พังไปเลยครับผม ความโหด เอาละมา
Good to see you.
มีอะไรให้ขายบ้าง
You interested in trading?
มี ระเบิดไฟเว้ยเฮ้ย
Okay, I guess so.
We can make some space for you if you want to move in.
โอเค เหมือนเขาต้องการเข้าไปที่บ้านเราเนี่ยสองคนนี้นะ
Sweet.
ตอนนี้เราได้สองคนแล้วนะ ที่เข้ามาร่วมจอย
This stuff if the world hadn't ended.
เป็น warlord หนึ่งนะผม sheriff โอ้โห จบเลย ทำไมไม่มี builder แม่ง เราต้องการ builder แล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรในเมื่อ builder ไม่มีแล้ว เราก็
I gotta rest for a second.
มีแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ ผมว่าก่อนที่จะมืดค่ำนะผมว่าผมไปลุยบ้านแดงก่อนดีไหม สักหลังหนึ่งนะเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันมืด ขอสักทีเถอะนะ ก่อนที่จะทำ quest เพิ่มเติมนะครับ โอเคเบรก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 โอ้ยมันปาดหมดเลย ไอ้พื้นมันลื่นนะ โอ้โหโคตรเยอะเลยตรงนี้ ไปได้โว้ย จะตามมาไงก็ไม่ทันรอไงน้อง โอเคเอา builder เหรอ
Playing good neighbor, we'd be grateful.
ระวัง builder ด้วยนะ เผื่อมันแอบอยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้ โอเค
Gotta be a plague heart around here somewhere.
เราต้องประชิดทางนี้ได้ นี่ตรงนี้ถึงจะได้มุมที่ค่อนข้างดีแล้วประชิดตึกซะ
Stinks to high heaven in here.
โอเค
I need a break.
ติดขี้ว่ะ โอ้ยขึ้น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 ดิเอาเฮ้ยเป็นไรวะ เอางงแป๊บ
Fire in the hole!
ไปวุ้ยโอ้เอาเฮ้ยโดนตัวเองอีกอะไรวะ แรงขึ้นระเบิดนี่มันแรงจริงเลยฮะ โอเค ปึ๊บไป นั่นแน่นั่นแน่ ลงหลังกระบะแป๊บเอ้ามันขึ้นโอเคขึ้นทางนี้ก็ได้วะ ไม่ได้วะมุมไม่ดีเลย ไม่เป็นไรหามุมนี้มุมนี้มุมนี้ช่วยเราได้ โอ้โหได้ก็แย่ละ นั่นแน่ เอาโหมันตบดักหน้าเลยว่ะ ไปโว้ยโอ้ย
Sure didn't like that!
โอ้ยโหดโหด ไม่ได้ว่ะเดี๋ยว
Oh.
โอเคไปโว้ย ตัวใครตัวมันละโว้ย โอ้โหยากว่ะเล่นยากตรงนี้ โอ้โหโคตรเยอะเลย ไม่ไหว เอาไปลูกหนึ่ง แน่แน่ เดี๋ยวต้องเจอระเบิดนี้แล้ว
That's my last one.
โอเคระเบิดความไวแสง จะไหวปะวะเนี่ย โคตรเยอะ โอ้โห โอเคแตกนะ แต่ว่าตัวผมเนี่ยจะแตกแทน ไอ้นี่ขึ้นมันได้ไงวะ ลงไปเลย โอ้โห ต่อแถวเรียงรายกันมาเต็มเลยนะ ผมว่าปาไปไอ้นี่มันก็ไม่ดีนะต้องเข้าไปวะ โอเค เอาติดแม่งเลย โอ้โหเขาเสียดาย เผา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  ฉีดยาด้วยหนึ่งกระเต็บ ลูกนี้มอบให้เป็นของขวัญพิเศษ เผาไป โอ้โหเยอะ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 อันแน่อันแน่
Almost there. Can't let him down.
อันแน่ นั่นแน่ อะไรวะ ขึ้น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 หลังรถหลังรถโอ้โห โอ้โหเอาเฮ้ย ออกมาอย่างนี้ได้ไง งงเลย ยังไม่แตกเหรอ จะทิ้งระเบิดนี้ได้ป่าวะ โอเค ลึกป่าวะ ถึงปะ ขอให้ถึงเถอะขอร้อง ดูจากตรงไม่น่าถึงนะ งานงอกแล้วเราต้องลงไปลุยวะ โคตรเยอะเลยซอมบี้ มันก็มาไม่หมดสักทีเลย โอ้โห เดี๋ยว แล้วเป็นมันอ๋อมันเป็น quest นะ บ้านแดงอะไอ้ quest ของบ้านแดงนะฮะโอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะ เอาไปก่อนเลยสายเวท หนึ่งกระเต็บ มันเอ้ยมาโคตรเยอะเลย โอเคโดนเสาเต็มๆเลย โอเคได้แล้ว โอ้
Heavy damn load.
โอเคไปวุ้ยมาอยู่แล้ววุ้ยโอ้โหโอ้เยอะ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  ไม่มีระเบิดไฟให้เล่นเลย ไปวุ้ยตัวใครตัวมัน <laughs> ขึ้นรถได้ปะวะ มาไงรถ ไป เออได้อยู่ได้อยู่โอ้โหหนีรอดได้ไงวะเนี่ยอย่างตึง โอ้ยอย่างดีได้ที่ยังเอารอดได้ ไป เหมือนจะเป็น quest ของสอง community นะ ที่เราได้มานะแล้วก็ทำให้ quest bounty เราเสร็จนะ เออว่ะอาจจะเป็น quest เฉพาะของมันก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปตรงที่บ้านเราเลย จัดไป โอ้โหขับรถ สุดยอดมาก ค่อยๆไปนะครับ งานนี้จะเป็นยังไงนะก็มาลุ้นกันนะ โอ้โห รถสภาพจะเป็นไงวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวสะบัด <laughs> รถสะบัด แล้วเฟโรก็อยู่ใกล้ๆด้วยนะโอ้โห ผมได้ยินเสียงแวบๆเนี่ย โอเค ได้อยู่นะบราวดี้ก็อยากไปนะผมโอ้โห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  <laughs> รถมันแรงเกิน ใช้โคตรยับอะคันเนี้ย เออว่ะแต่ไม่ได้ดูเลยว่าเขามี skill ในการซ่อมรถไหมถ้ามีก็แจ่มเลยนะ เลยโอ้โหแรงไปหน่อยเลยจุด โอเคเรียบร้อยนะ เก็บไปนะผมของ ยา วิ่งเก็บไประเบิดเก็บไปก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้ก็เซตนี้แล้วกันนะครับผม
I hope nothing heard that.
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เป็นไงบ้างนะ ตอนนี้เขาเป็นฮีโร่แล้วคนนี้เพิ่มเตียงนอนหนึ่ง โอเคไม่มี skill
Hey, I just delivered
โอเคคนนี้ยังพอที่จะเรียนรู้ skill ได้นะ แต่ว่าเราไม่รู้ครับว่าใน ในด้านน่ะในกล่องของเราเนี่ย มันจะมีไหม หนังสือตะกิว ในการซ่อมรถอะมีไหม ไม่มีนะ โอ้โหมีตะกิวไฟฟ้าอะไรก็บนคอมพิวเตอร์แล้วก็ เสียดายอ่ะโอเคอย่าค่อยไปหาแล้วกันนะครับผม คนนี้ก็ยัดลูกซองเข้าไปเลยแล้วกันนะ แต่ผู้หญิงคนนี้ เราจะทำอะไรเขาดี เขาใช้ปืนอะไรเนี่ย ปืนนี้ไม่ไหวหรอก ให้เขาถือ M6 แล้วกันแล้วก็เป็น เหมือนจะมี quest ต้องการ น้ำมันด้วยนะครับแล้วมันยกเก็บอย่างนี้ได้ไงวะผม โคตรเท่นะ เหมือนน้ำมันเกินปะอัปเดตอะไรอย่างนี้ ก็เป็นไปได้นะผม โอเคเดี๋ยวเราอย่าพึ่งนี่เลย ไหนคนนี้ต้องการอะไร ไปที่บ้านของ ใครวะ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น quest ของ trader คนนี้ก็ต้องการน้ำมันโอเคเดี๋ยวเรา ไปที่ trader ด้วยนะฮะ เอาของไปขายด้วยนะผมได้คุ้มๆหน่อย นี่ เราใช้กระสุนปืนพกอย่างเดียวนะ แล้วก็มี quest ที่ต้องใช้ถุงน้ำมัน โอเคแล้วก็ เอาระเบิดไปเผื่อได้ใช้งาน เก็บยานี่ไปเอานี่มา แล้วก็สิ่งที่เราต้องเอาไปก็คือ
All right, enough with the anarchy.
ของ ขาย
Let's decide on a leader.
เดี๋ยวเราพกไป ด้วยนะผม
No way I can fit this.
เอาไปขาย วันที่7ผ่านไปนะผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่ามีอะไรลดไปบ้าง
Gotta watch the noise.
เอ้าแล้วผมวิ่งมาทางนี้ไปวะก็วิ่งออกไปถูกก็เนี่ย เดี๋ยวเบิกน้ำมันหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวต้องมาเติมรถนิดนึง โอเคยังใช้งานได้อยู่ เดี๋ยวเราไปที่ trader ก่อนนะครับผม ว่าเขามีอะไรขายบ้างเผื่อจะมีกล่องซ่อมสักกล่องหนึ่งก็ยังโอเคนะ ขอให้มีแล้วกันนะ ฉันก็จะโอเค ปึ๊บ700 เมตรนะครับผมไม่ต้องห่วง เรื่องการขับรถของผมนะฮะ <laughs> ตั้งแต่เล่นครั้งแรกยังไงก็เป็นอย่างนั้น โอเคโหตรงนี้เยอะว่ะ เอาแล้วครับปาดไปหนึ่ง ตรงนี้ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวออกนี้ออกนี้ ใกล้ถึงแล้วครับระวังชนหุ่นไล่กาอะไรอย่างนี้นะ โอ้ซอมบี้เต็มเลยเว้ย กำแพงนี้ทะลุได้ไหมเฮ้ยข้างหน้าไม่ได้
Damn, Chief Jackson's place looks abandoned.
โอ้ ย
Check it out anyway. Maybe he's got some gear in there we could use.
ไหน trader นี่เหรอ ไม่อยู่ในบ้านเหลียงวะเนี่ย โอ้โหรุ่นรั้วหมดเลยกู <laughs> ไม่ใช่โอ้บ้าน เหลียงซะด้วย
Here and getting started.
Yo, watch yourself out there.
เอาเรื่อง อืม อืมอืมอืม อืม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  อืมอืม เอาเฮ้ยมันก็เตะหน้าก่อนทีนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ยทีนี้มาเยอะเลย quest อะไรวะเนี่ย quest ของบักแจ็คเนี่ยนะ
That's not good.
มันเอ้ยปืนจะพัง ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวที่จะเคลียร์ โอ้โหไม่อยากปาระเบิดตรงนี้ด้วย โคตรเยอะเลย โอ้โห เอาไงดีวะ มันเยอะเกินอ่ะจริงซอมบี้มันเยอะเกิน ระเบิดไฟนี้ผมไม่อยากใช้เลย เสียดายของมาก โคตรเยอะเลยว่ะเพื่อนๆ จริง ผมว่ามันเยอะเกินว่ะอ่ะลองดู ดูใครบ้างวะเนี่ย โอ้ย เอาดิยังไงครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาว่ะ ฝ่าดงไฟมาว่ะ อะไร มาทีละตัว ทีละตัวดิวะเออ โคตรเยอะ แป๊บนึงแป๊บ นึง
I'm sorry you can't feel
โคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยว่ะ
I need a breather.
อึบ อึบ โอ้เหนื่อยเว้ย เดี๋ยว อี อย่าเพิ่งกรีดขอร้องเดียโอ้ยไม่ผิดทาง โคตรเยอะเลย ข้างเข้า เนี่ย โอ้ย เนี่ยโอ้ย เออจะมากัดโอ้โหมันกัดได้ด้วยขนาดมือไม่มีเนี่ย อะไรวะ โอ้ย โอเค
We thinned out the infestations enough for a breather.
ไม่โคตรตึงเลย เนี่ย
Up.
ได้ยังเคลียร์ยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยของจะพัง น่าจะเคลียร์นะ โอ้ยชีวิต หาของหนึ่งตำแหน่งนะ นี่เจอละ
Yes, finally.
โอเคนี่คือสิ่งที่ต้องการเลย
Shit.
เนี่ย
I never saw Chief Jackson without this baton.
แล้วผมพกของมาทำไมวะเนี่ย
If it's here, I don't think he made it.
แม่ง เอ้ย
Oh, really? Damn.
ป่ะเรากลับไปที่ trader ก่อนนั้นหนึ่งที่เรา mark ไว้ ไป เมื่อกี้เราเลย trader มานะฮะ แม่เปโลแล้ว โคตรเยอะเลย ผมรู้สึกไปเองเปล่าไม่รู้ว่าการอัปเดตมันเหมือนมันอัปเดตพวกเปโลหรืออะไรซอมบี้ขึ้นมาอีกเนี่ยผมว่านะ ผมรู้สึกว่ามันเยอะมากมัน spawn ต่อหน้าต่อตาปกติไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้เท่าไหร่นะ ไปเอาของไปขายเขานะ เอาของดีสักหน่อย
Hey there.
ก็หวังว่าจะมีนะเพื่อน
I'm looking to do some trading, okay?
โอเคขายของไปนะของที่เราได้มา เขามีมอดกระสุนนะฮะ เราขาดแคลนมอดอะไรวะอันนี้มอด shotgun โอเคผมว่า เราจัดมอนนี้ มา
That's a lot of stuff.
นะครับแล้วก็ใช้ปืน AK คงไม่ต้องซื้อนะผมว่า เอากระสุน snipe ดีกว่า แล้วก็ กระสุนปืนนะผมว่า work แบบนี้น่าจะโอเคกว่านะ
Hello out there? Can anyone help me?
เพราะว่ากระสุนปืนมันถ้าเราจะใช้อ่ะยังไงเราต้องเทซื้อให้หมดเลยนะครับ เหมือนจะมี quest นะฮะเข้ามา เฮ้ยขึ้นไงวะ เอ้าปิดประตูไหมเนี่ย โอเค
What do you say to a bit of bartering? All right.
เอามาเนี่ย จัดการเลยเพื่อน คุ้มครองลูกค้าหน่อย โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ซอมบี้นี่มันก็ตามไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ย คนจะซื้อของ ไหนคุณ พี่
I think we can help each other out.
ถุงสุดท้าย
Yeah, sure.
เยี่ยมเลยเขามีบ้านเลยนะแต่ว่าผมไม่ซื้อนะเพราะผมมีแล้ว นี่ไง นี่ไงสวยงามมาก เฮ้ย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  อย่ามายุ่งกับครู เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านก่อนดีกว่านะครับผม ไป let's go บ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เรา mark เลยไม่ได้ mark บ้านนะ mark quest เฉย เดี๋ยวแป๊บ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 โอ้โหของซ่อมก็ไม่มี ซอมบี้กรีดนี่ก็มีทั่วทุกสารทิศเลยนะ <laughs> อยู่กันทั่ว ตอนนี้เราต้องการฮีโร่มี3คนเลยนะต้องการ1คนที่จะเป็นฮีโร่นะผมเพื่อจะทำการดำเนินภารกิจต่อไปนะ แต่ว่าผมยังไม่ทำนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องการ builder นะครับผม builder เราตายไปตั้ง2คนเนี่ยโอ้โหโคตรเซ็งเลย เอาละลงครับ ยัดกระสุนเข้าไปนะ เก็บ mod เข้าไป กระสุน Barrett นะเก็บเข้าไป
Hey, remember that little task I had you working on?
น้ำมันมา เติมน้ำมันเข้าไปนะครับผม เรียบร้อย ตอนนี้เรามีปืนพกนะแต่ว่าเดี๋ยวผมไม่ใช้แล้วปืนพกผมว่า
Feeling right. Oh yeah.
ผมอยากจะถอด โอเคถอดออกให้หมดแน่ เราต้องใช้ ปืน อันนี้นะผมแล้วก็ใส่ที่เก็บเสียง กระสุนก็ไม่น่าจะมีนะผม มีอย่างเดียวคือเราต้องใส่มอดนะครับผม เราต้องถอดมอดอันนี้ออกเนี่ยแล้วก็ ใส่มอดกระสุนเข้าไปนะครับแบบนี้ เช็คของหน่อย ว่าอะไรใส่ได้บ้าง โอเคประมาณนี้นะ ตอนนี้เรามีเหล็กเยอะแล้วผมจะบิ้วเลยดี ผมว่าผมบิ้วเจ้านี่ก่อนดีกว่าเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อนะครับผม quest ของเราก็คือเอาน้ำมันไปให้ คนนี้นะผม ลงรถแป๊บดูดิมีไหม อ๋อมีที่ตัวแล้วทำไมมันขึ้นมันอยู่มันใส่ตัวได้ด้วยเหรอ มันบั๊กหรือยังไงวะเนี่ย ประตูไม่มีเมื่อกี้กดเปิดประตูจะกระแทกกับซอมบี้กรีดนะแต่ว่าประตูพัง โบลเดอร์โอ้เก็บทนเฮ้ยแม่งเอ้ย โอ้โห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  ลูดหมดเลยครับรั้วเลย เอาละ ตรงนี้ ค่อยๆลง ได้ป่าวะได้อยู่ได้อยู่ ถ้ารถคันอื่นอาจจะมีการติดได้นะแต่คันนี้ยังโอเคอยู่ มืดแล้วนะผมตอนนี้ ผมคิดว่าอย่าขากลับจะแวะบอลตี้นะ มาถึงแล้วตรงนี้เลยนะ
You're always welcome here.
มาเว้ยต้องการอะไรเพื่อน ผมอยากได้กล่องซ่อมมาเพื่อน
Thank you.
โอเคเราสามารถเอาเขาเข้ามาที่บ้านเราได้แล้วครับผมตอนนี้
Don't get dead, okay?
เอาวะ
Good to see ya.
คอมพิวเตอร์นะคนนี้ผมต้องการ โอ้โห music คนเนี้ ย
Good to see ya.
ไม่มีคนที่ผมต้องการเลยนะครับ แม่งไงโคตรแย่เลย แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่มีคนสิ่งที่เราต้องการเราก็ไม่ยุ่งกับเขานะก็ปล่อยไป เดี๋ยวเราค่อยไปดูบ้านอื่นนะผมเดี๋ยวไปบอลตี้ดีกว่านะผมตอนนี้มี quest อะไรบ้าง เซิร์ฟเวอร์นะผม ช่างมันแล้วกัน ตอนนี้ก็ได้เวลาจบคลิปไปแล้วแต่เดี๋ยวไปเอาของก่อนนะผม ไป มืดมาก มองแทบไม่เห็น ไม่รู้ป่ะน่ะได้ยินเสียงอยู่ อย่าตามมานะเพื่อน ให้เราได้เดินทางสะดวกเถอะเพื่อนเลย โอเค เอา quest ไปตรง ไปตรงไปตรงไปตรง
Greetings. Are you willing to see to a task that needs doing?
โอเคได้ปืนมาแล้ว ไม่รู้ปืนอะไรนะครับผม ตีแล้ววะ เหมือนปืนธรรมดาเลย เฮ้ยโอ้โห แม่งตัวแสบเลยนี่มา อะไรเพื่อน อะไรโอ้โหแม่งกระแทกประตูผมพังแล้ว <laughs> ประตูไปหมดแล้วเพื่อนเลย โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะผม โรเดอร์โอ้โห เกื
Fear's a funny thing.
อบไป แล้วเกือบไปแล้ว
A little keeps you sharp, but too much will kill you.
บ้านผมอยู่ไหนอยู่นี่นะ
Confidence makes you brave,
ไปกลับบ้านดีกว่านะ ผม
but gets you into trouble. Find the balance.
โอเคตอนนี้มอดที่ผมใส่ไปก็ได้ทำการใส่เสร็จเรียบร้อยนะมอดกระสุนปืน ทีนี้เราก็สามารถคราฟกระสุนปืนได้แล้วนะผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะผมเพราะว่าเรามีกระสุนปืนใช้ แล้วก็ กระหน่ำกันได้สบายหน่อยนะผมไม่งั้นเรากำพร้ากระสุนนี่จะเป็นอะไรที่แย่มาก เอาล่ะจะถึงบ้านแล้วผมตอนนี้ โอเคถือว่าจอดได้ดีนะ <laughs> จอดดีหน่อยโอเค สวยงามมาก เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าเราสามารถ
We don't have enough medicine around here.
คราฟกระสุนอะไรได้บ้าง โอเคเป็นกระสุนที่เราต้องการนะ เรียบร้อย บอกเลยว่าพึบพับแน่ๆได้มาทั้งหมดโอเคอันนี้ปืน เดี๋ยว อ๋อเป็นปืนสีทองทองนะโห แจ่มเลย โอเคเก็บไปก่อนแล้วกัน โอเคครับผมอีกคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน